อ่าลูกค้าแคปหน้าจอ หนึ่งจะเล่าให้ลูกค้าฟังว่ากล่องสุ่มหนึ่งอะราคามันถูกค่ะราคามัน ประมาณสามสี่สี่ไม่เกินห้าร้อยกล่องสุ่มหนึ่งจะไม่เกินห้าร้อยแต่ว่าเออมันมี มันมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นใน TikTok คือมันมี คนขายเครื่องรางนี่แหละนะคะแล้วก็ เออผลิตภัณฑ์ความเฮงความปังนี่แหละเขาก็ปล่อยกล่องสุ่มแต่เขาปล่อยราคาแบบหลักพันไงแล้วของที่เขาได้คือ มันไม่สมราคา อัมอัมหยิบแผ่นทองขึ้นมาให้บอสหน่อยดิแผ่นทอง ที่มันเป็นซองแดงอะซองแดงอยู่ไหน อยู่ซองแดงอะไรอยู่นั้นไม่อยู่นั้นนั่นน่ะข้างล่างข้างล่าง หนึ่งจะบอกว่าซองแดงอย่างเงี้ย งาน ยี่สิบสี่เค อะ จริงค่ะโชคดีแม่แจกแหวนหนึ่งวงโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เนี่ย จะบอกว่าซองแดงแบบนี้ลูกค้างาน ยี่สิบสี่เค หรือ เอ่องาน ยี่สิบสี่เค หรืองาน สิบแปดเค ก็ตาม ราคาส่งไม่ถึงร้อย ไม่ถึงร้อยย้ำนะไม่ถึงร้อยจริงๆนี่คือเรื่องจริง แต่หนึ่งอ่ะส่วนใหญ่หนึ่งเอามาแจกหนึ่งไม่เคยเอามาขายเลยซองแดงเนี่ยหนึ่งไม่เคยเอามาขายหนึ่งแจกอย่างเดียว คนได้แจกไปโคตรเยอะเลยใช่ปะ แต่มันเป็นของทำพิธีแค่นั้นเองค่ะคือเราคือทำพิธีมาแต่ราคาจริงๆต้นทุนมันอะ ไม่ถึงร้อย ไม่ถึงห้าสิบบาท ไม่ถึงห้าสิบบาทด้วยซ้ำต้นทุนอะ ยี่สิบสี่เค นะ แต่หนึ่งชอบเอามาแจก